อยู่ๆชื่อของมาร์คัส แรชฟอร์ดก็กลายเป็นความหวังใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่คือการ comeback กลับมาที่สมศักดิ์ศรีแต่ระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นบ้างการกลับมาครั้งนี้ของแรชฟอร์ดเนี่ยมีข้อบ่งชี้ตรงไหนที่น่าสนใจติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ ก่อนหน้านี้นะครับช่วงต้นซีซั่นเนี่ยได้มีคนถามว่ายูไนเต็ดจะฝากความหวังไว้ที่ใครถ้าไว้เอริกเทนฮากต้องเสียคริสเตียโน Ronaldo ไปจริงๆเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าคนที่มี impact สูงที่สุดของทีมต่อจากนั้นเนี่ยจะกลายเป็นชื่อของมาร์คัส แรชฟอร์ดจากนักเตะคนหนึ่งที่ถูกวิจารณ์ว่าจังหวะนรกเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตทัศนคติย่ำแย่และไม่มีวันเป็นความหวังของสโมสรได้แต่ถึงจุดนี้ครับแรชฟอร์ดในวัย ยี่สิบห้า ปีกลับมาเป็นตัวรุกที่โดดเด่นที่สุดของปีศาจแดงอีกครั้งอะไรคือปัจจัยที่ทำให้แข้งรายนี้กลับมา top form ได้ที่ผ่านมาไทม์ไลน์เป็นยังไงบ้างขออนุญาตเริ่มต้นกันด้วยปัญหาของแรชฟอร์ดครับแรชฟอร์ดคืออีกหนึ่งคนที่รับความคาดหวังจากบรรดาเหล่าเรดอาร์มี่สูงมากนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ครั้งแรกในยุคของหลุยส์ฟานกัลและเขาก็ดูมีแววมากเลยครับทั้งความว่องไวการจบสกอร์และทักษะในการเล่นเกมสวนกลับเขากลายเป็นตัวหลักของทีมได้ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นตอนนั้นเนี่ยแฟนยูไนเต็ดก็ขอแค่แบบว่ารอวันให้เขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเขาน่าจะกลายเป็นหัวหอกระดับตำนานของยูไนเต็ดได้แต่ถ้าเราไล่เรียงไทม์ไลน์การยิงประตูในช่วงที่เจ้าตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แรกๆนะครับถือว่าไม่แย่เลยถ้าเราตีกรอบเขาในฐานะดาวรุ่งซีซั่น สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ครับแรชฟอร์ดลงสนาม สิบแปด นัดยิง แปด ประตูกับ สอง แอสซิสต์ สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ลงสนาม ห้าสิบสาม นัดยิง สิบเอ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับลงสนาม ห้าสิบสอง นัดยิง สิบสาม ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ลงสนาม สี่สิบเจ็ด นัดยิง สิบสาม ประตูกับ หก แอสซิสต์ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวมีวี่แววว่าจะพัฒนาเป็นยอดตัวรุกระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้โดยในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ครับแรชฟอร์ดกลายเป็นตัวหลักของโอเลกุนนาร์โซชาพร้อมกับแสดงผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการยิงไปมากถึง ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์รวมทุกรายการก่อนที่ซีซั่นต่อมาหรือว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแรชฟอร์ดก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงมากขึ้นอีกครั้งครับด้วยการยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ สิบห้า แอสซิสต์ซึ่งมันเป็นการพัฒนาและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ดูมีมาตรฐานที่ดีนะครับสำหรับนักเตะในวัยหนุ่มแบบเขาใครๆก็ต่างพูดกันว่าแรชฟอร์ดเนี่ยกำลังจะกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวละเพราะตัวเลขการยิงประตูของเขาเนี่ยมันพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่หลังจากเจ้าตัวพลาดจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ พร้อมกับเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บเรื้อรังบริเวณหัวไหล่จนต้องพักยาวนานถึง สาม เดือนทำให้เขาพลาดลงในเกมลีกถึง เจ็ด นัดในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หลังจากนั้นครับเขาไม่สามารถกลับมาสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมได้อีกเลยนะครับความเร็วที่เคยเป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถใช้มันเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้ง่ายๆแถมการจบสกอร์เขาดูหลุดฟอร์มไปแบบไกลมากๆออกทะเลไปไกลเลยนะครับโดยวิจารณ์ว่าครองบอลนานเกินไปจังหวะนรกมากตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายได้ไม่ดีส่วนความมั่นใจเนี่ยก็ไม่มีหลงเหลืออยู่เลยครับโดยซีซั่นที่ผ่านมาครับเจ้าตัวหาโอกาสยิงคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกได้เพียงแค่ ยี่สิบสอง ครั้งเท่านั้นจากการลงเล่น ยี่สิบห้า นัดและเป็นการตรงกรอบเพียงแค่ สิบสอง ครั้งและประตูเนี่ยนะครับเปลี่ยนโอกาสตรงนั้นเนี่ยได้แค่ สี่ ประตูเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับแรชฟอร์ดสามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้แค่ ส ศูนย์จุดหนึ่งหก ครั้งต่อเกมเท่านั้นส่วนผลงานโดยรวมทุกรายการครับลงสนามไปทั้งหมด สามสิบสอง นัดยิงไป ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ผลงานนี้ลอยออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปเลยนะครับและยิ่งในยุคของราล์ฟ รังนิกที่ปรับเจ้าตัวเนี่ยไปเล่นเป็นปีกขวาเนี่ยมันเลยส่งผลให้ฟอร์มของแรชฟอร์ดยิ่งย่ำแย่ไปใหญ่เลยครับไปกันใหญ่ฮะท้ายที่สุดแรชฟอร์ดกลายเป็นตัวสำรองของแอนโทนี อิลันกาแถมได้ลงครบ เก้าสิบ นาทีในยุคของรังนิกเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำของเจ้าตัวอย่างแท้จริงเลยนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปครับนี่คือประเด็นต่อไปความมั่นใจในยุคของเอริกเทนฮากด้วยความที่แรชฟอร์ดโด่งดังตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับจนหลายคนอาจจะลืมไปว่าทุกครั้งที่ฟอร์มหลุดไปเนี่ยแรชฟอร์ดยังมีเวลาที่จะเรียกความมั่นใจเพื่อพาตัวเองกลับมาแต่ถูกวิจารณ์หนักขึ้นเนี่ยนะครับกระแสข่าวก็เริ่มตีเรื่องของการย้ายทีมตอนนั้นเนี่ยนะครับแรชฟอร์ดถูกสื่อเนี่ยมองว่าอาจจะย้ายไปร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงหรือบาร์เซโลนาแต่ว่าเอริกเทนฮากนะฮะกุนซือคนใหม่ป้ายแดงเข้ามาแล้วเขาก็จัดการเบรกเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ครับบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยย้ายทีมไม่ได้ครับเพราะว่าแรชฟอร์ดเป็นหนึ่งใน key สำคัญในทีมของเอริกเทนฮากนั่นเองครับเทนฮากเชื่อว่าแรชฟอร์ดเนี่ยยังเป็นตัวรุกที่มีความอันตรายซ่อนอยู่เยอะมากถ้าเขาสามารถปลุกฟอร์มของแรชฟอร์ดได้สำเร็จรับประกันได้เลยว่าแมนยูไนเต็ดจะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นแน่ๆเพราะแรชฟอร์ดเวอร์ชันที่ดีที่สุดถือเป็นอีกหนึ่งอาวุธสุดอันตรายโดยเฉพาะจังหวะสวนกลับและการสอดประสานทางฝั่งซ้ายหากเขาลดเรื่องการหวงบอลและเน้นไปที่ทีมเวิร์กและปลุกจุดเด่นของตัวเองกลับมานั่นเองครับหลังจากที่เบรกการย้ายทีมของแรชฟอร์ดไปแล้วครับสิ่งที่เทนฮากทำต่อมาเนี่ยเมื่อนักเตะขาดความมั่นใจแน่นอนว่าคุณต้องมอบความมั่นใจให้กับเขานะครับเทนฮากเลือกหยิบใช้แรชฟอร์ดลงสนาม ห้า นัดจากเกมพรีซีซั่นทั้งหมด หก นัดและผลปรากฏว่าแรชฟอร์ดสามารถยิงประตูเรียกความมั่นใจได้ถึง สอง ประตูคือแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะหรอกนะครับแต่ว่าไอ้สองประตูนี้มันมีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก่อนที่ซีซั่นจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้ครับเทนฮากเนี่ยยังมีการแต่งตั้งเบนนี่แมคคาที่อดีตนักเตะทีมชาติแอฟริกาใต้ครับมารับหน้าที่เป็นโค้ชกองหน้าให้อีกด้วยซึ่งเขาคนนี้นี่แหละครับที่ช่วยเทนฮากวางแผนเรื่องการพัฒนาเกมรุกพร้อมกับปรับปรุงแนวทางการเล่นของบรรดาตัวรุกภายในทีมซึ่งแรชฟอร์ดเองเนี่ยนะครับก็ได้เพิ่มทักษะการเล่นลูกกลางอากาศกับโค้ชรายนี้เช่นกันจนเทนฮากชื่นชมเลยนะครับว่าแรชฟอร์ดเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้นมากๆสำคัญที่สุดครับคือสไตล์ฟุตบอลของเทนฮากก็ดูมีความลงล็อกและลงตัวเหมาะเหม็งกับแรชฟอร์ดมากๆโดยเฉพาะการเน้นเล่นเกมรุกการครองบอลการเน้นใช้ความยืดหยุ่นแล้วมีแรชฟอร์ดเป็นทีเด็ดในการสวนกลับแถมการเข้ามาของนักเตะหน้าใหม่โดยเฉพาะอย่างคาเซมิโร่และอีริกเซนก็ช่วยเพิ่มสมดุลในแดนกลางและทำให้แรชฟอร์ดกับนักรุกคนอื่นๆเนี่ยมีอิสระมากยิ่งขึ้นสุดท้ายครับความตั้งใจของเทนฮากก็เป็นผลจนได้แรชฟอร์ดกลายเป็นตัวหลักในระบบของเขากลายเป็นความหวังในแนวรุกที่ถูกฝากฝีฝากไข้ครับหลังจากที่ไม่มีคริสเตียโน Ronaldo แล้วเนี่ยนะครับดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยจะเอ็นเอียงไปหาแรชฟอร์ดมากยิ่งขึ้นและพอความมั่นใจมันส่งผ่านไปยังแรชฟอร์ดตัวเขาเองก็พร้อมที่จะส่งพลังนั้นออกไปด้วยการพังประตูเป็นกอบเป็นกำครับแรชฟอร์ดกลายเป็นดาวซัลโวของทีมด้วยผลงานลงสนาม ยี่สิบหก นัดยิงไป สิบหก ประตูกับ หก แอสซิสต์โดยมีค่าเฉลี่ยการหาโอกาสยิงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งเฉลี่ย หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกมความแม่นยำในการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือเกือบครึ่งเลยแถมซีซั่นนี้นะครับเจ้าตัวยังยิงประตูใส่ทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนซิตี้ได้อีกด้วยผมถือว่านี่เป็นส่วนสำคัญมากๆครับที่ทำให้แรชฟอร์ดนั้นมั่นใจแล้วก็บวกกับการพาทัพปีศาจแดงเนี่ยปราบทีมเหล่านี้มาแล้วโดยตอนนี้ครับแรชฟอร์ดยิงในโอลด์แทรฟฟอร์ดติดต่อกัน เก้า ประตูแล้วนะครับและกลายเป็นนักเตะคนแรกที่สามารถยิงคู่แข่งได้ เจ็ด นัดติดต่อกันในทุกถ้วยและทุกรายการต่อจากคริสเตียโน Ronaldo ในปี สองพันแปด เรียกว่าฟอร์มตอนนี้เนี่ยกำลังพีคสุดๆเลยครับฝั่งของเจ้าตัวนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าผลงานตอนนี้เนี่ยคือช่วงเวลาที่แบบยิ่งกว่าฮันนีมูนอีกมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวเขาเองตั้งแต่เคยเล่นฟุตบอลมาเลยครับแรชฟอร์ดบอกแบบนี้ครับในแง่ของผลงานมันอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมา ผมรู้สึกดีมากๆในสนาม ผมได้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งและพื้นที่ที่ยิงประตูได้มากมาย ถ้าผมสร้างโอกาสได้เรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าผมก็จะยิงได้เรื่อยๆแบบนี้อีก นี่คือความมั่นใจของแรชฟอร์ดนะครับ แน่นอนนะฮะ แท็กติกและการเรียกความมั่นใจของแรชฟอร์ดคือเรื่องสำคัญ แต่เขาจะกลับมาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติยังไม่ถูกปรับปรุง ทางเราจะขอพูดเรื่องนี้ในหัวข้อต่อไปครับ ทัศนคติคือเรื่องสำคัญมากๆ ก่อนหน้านี้หลายคนเชื่อว่าแรชฟอร์ดไม่มีทางกลับมาเป็นหนึ่งในตัวความหวังของทีมได้แน่ ส่วนหนึ่งนี่นะครับเป็นเพราะ attitude ของนักเตะและภาษากายในสนามที่ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ พวกเขาเชื่อว่า attitude ของแรชฟอร์ดเนี่ยคือตัวปิดกั้นที่อาจทำให้ตัวรุกรายนี้ครับไปได้ไม่ไกลเท่าที่แฟนบอลเคยวาดฝันเอาไว้ทัศนคติมันคืออีกหนึ่งสิ่งครับที่เทนฮากตั้งใจเข้ามาแก้ไข และไม่ใช่แค่กับแรชฟอร์ดนะครับแต่เขาต้องการแก้ปัญหาเหล่านี้กับนักเตะทั้งทีมด้วยเพราะก่อนที่กุนซือรายนี้เข้ามานะครับเรื่องทัศนคติในห้องแต่งตัวของปีศาจแดงมันพังยับไปหมดเลยครับเทนฮากต้องการให้ทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนต้องมีความเชื่อมั่นว่าทีมเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะได้ที่สำคัญ ทุกคนต้องอยู่ในกฎห้ามมาซ้อม หรือมาประชุมสายเด็ดขาดเทนฮากกล้าตั้งกฎและเขาก็กล้าลงโทษนักเตะจริงๆนะครับไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการมีปัญหากับนักเตะนะฮะแต่เขาต้องการให้นักเตะทุกคนปรับปรุงและปฏิบัติตัวอย่างผู้ชนะ ซึ่งคุณจะเป็นผู้ชนะไม่ได้นะครับหากคุณไม่มีความเป็นมืออาชีพ เราจึงได้เห็นอเลฮันโดร กรานาโชโดนลงโทษมาแล้ว หลังมาประชุมสายช่วง pre-season แถมก่อนหน้านี้ไม่นานครับแรชฟอร์ดเขาเพิ่งจะออกมายอมรับนะว่าตัวเขาเองเนี่ยตื่นสายก็เลยมาประชุมทีมสาย ก็เลยไม่มีส่วนร่วมในเกมที่ยูไนเต็ดนั้นบุกชนะวูฟแฮมตันต้องมาอยู่บนม้านั่งก่อนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแรชฟอร์ดเองเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่เก็บสิ่งนี้มาคิดมากหรือเคียดแค้นเลย ผมทำผิดอ่ะผมก็ต้องยอมรับผิดอยู่แล้ว และเมื่อถูกเปลี่ยนลงมาเป็นสำรอง มันไม่มีสัญญาณของความบาดหมางเลยนะครับแรชฟอร์ดเล่นอย่างเต็มที่ก่อนจะกลายเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยพาทีมชนะในเกมนั้นโดยแรชฟอร์ดระบุหลังจบเกมนะครับว่าผมตื่นสายเองครับผมนอนเกินเวลาไปนิดนึงแต่ผมว่ามันก็เกิดขึ้นได้แหละยังไงก็เหอะมันคือกฎของทีมแน่นอนว่าผมผิดหวังที่ไม่ได้ลงตัวจริง แต่ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจสำคัญที่สุดคือผมมีความสุขที่เราชนะในเกมนี้ เห็นไหมครับว่าแรชฟอร์ดเนี่ยกลับมากลายเป็นแรชฟอร์ดที่อยู่กับร่องกับรอยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแกล้งบีนหายหมดแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น มีทัศนคติในการเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเพราะการปลูกฝังจากเอริกเทนฮากนั่นแหละครับตอนนี้เขากลายมาเป็นความหวังของปีศาจแดงอย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ปรับปรุงทัศนคติของเขาและจากเหตุการณ์นี้เองครับมันก็แสดงให้เห็นว่าแรชฟอร์ดเนี่ยนับวันยิ่งโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่อายุครับ ไม่ใช่แค่ฝีเท้าด้วย แต่เป็นเรื่องของสภาพจิตใจและความคิดในการดำรงอาชีพนักฟุตบอลนั่นเองครับ เทนฮากเอ่ยปากชมแรชฟอร์ดไว้อย่างน่าสนใจครับ เทนฮากบอกว่าการ drop แรชฟอร์ดอาจเป็นความเสี่ยงของทีม แต่ถ้าคุณต้องการสร้างทัศนคติแห่งผู้ชนะ เราจำเป็นต้องทำแบบนั้น ถ้าคุณปล่อยให้มีความไร้ระเบียบวินัย ไร้การเคารพกฎเกิดขึ้น มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง เพราะวินัยจะไม่เกิดขึ้นในสนาม ถ้ามันไม่เกิดขึ้นตั้งแต่ห้องแต่งตัว และนี่คือเรื่องสำคัญสำหรับผม และสำคัญสำหรับการเป็นผู้ชนะสำหรับแรชฟอร์ดผมรู้จักเขามา เจ็ดแปด เดือน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมสามารถคาดหวังกับเขาจากปฏิกิริยาที่เขาตอบสนองและแสดงออกมา ผมว่าเขาเป็นคนที่ใช่และเหมาะสมมากๆ โอ้โหโค้ชให้ความมั่นใจขนาดนี้ครับลงโทษกันแต่ก็ยังไม่โกรธนะแล้วก็แบบว่าเข้าใจถึงกฎแล้วก็ทัศนคติของความเป็นผู้ชนะที่เทนฮากพยายามปลูกฝังยอดเยี่ยมครับตอนนี้สปิริตทีมของยูไนเต็ดนั้นกำลังใช้คำว่าผลิบานเลยแล้วกันนะฮะถ้าเป็นภาษาดอกไม้ แต่ว่าแม้มันจะไม่มีหลักประกันนะครับว่าในซีซั่นที่ สอง หรือว่าซีซั่นที่ สาม ของเทนฮากเนี่ยแรชฟอร์ดจะยังคงรักษาฟอร์มแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมได้แบบนี้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าแรชฟอร์ดกำลังกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องขอให้เขาไม่วอกแวกพาตัวเองออกจากเส้นทางนี้อีกครั้ง ผมว่าเขาก็น่าจะ รักษาระดับมาตรฐานนี้ไว้ได้ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยอาจยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่และทุกครั้งก่อนหน้านั้นที่มันไม่นิ่งเนี่ยนะครับแรชฟอร์ดก็จะยังมีเกราะป้องกันเสมอเพราะว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยแต่ว่าณเวลานี้ไม่ใช่แล้วครับเจ้าตัวอายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับซึ่งเราเรดอาร์มี่เนี่ยไม่สามารถพูดได้แล้วว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นดาวรุ่งครับเพราะตอนนี้เนี่ยแรชฟอร์ดโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่แค่เรื่องอายุอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่หมายถึงทุกๆเรื่องนั่นเองครับหลังจากนี้ครับความกดดันและความคาดหวังในตัวแรชฟอร์ดจะมากยิ่งขึ้นผมว่าถ้าเขาผ่านจุดนี้ไปได้ถ้าเขาพายูไนเต็ดชนะไปได้เรื่อยๆและยังคงยิงประตูได้เรื่อยๆแบบนี้เชื่อได้เลยครับว่าแรชฟอร์ดเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเด็กปั้นของสโมสรที่เหล่าแฟนผีภาคภูมิใจมากที่สุดจริงไหมล่ะครับจริงไม่จริงก็ลองคอมเมนต์มานะครับรู้สึกไงกับเรื่องราวของแรชฟอร์ดบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอย่าลืมนะครับติดตามเกมเองละเลงข่าวได้ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ที่ขอบสนามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ